มาโอ้โหปังปังปังไหม จัดส่งท้ายมา ข้างในยับยับมาเลยโอ้โหส่งท้ายไม่พอค่ะทุกคนไม่ได้ออกค่ะทุกคนเข้าฟรีอีกค่ะทุกคนเข้าฟรีต่อเนื่องอีกแล้วค่ะทุกคน มาฟรีอีกแล้วค่ะทุกคนนะ
คำเตือน เด็กอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
มาค่ะมาเจอกันนะคะทุกคนวันนี้ก็มาที่ค่าย PG เช่นเคยนะคะก็มาที่มาจองเว2เส้นทางของมาจองเว2นะวันนี้จะมีทุนไม่มากนะคะทุกคนนะวันนี้มีทุนที่60ค่ะทุน60นะคะจะไปได้ยังแบบไหนกันคะทุกคนเรามาดูค่ะทุกคนอ่ะ bet 1แล้วกันนะคะไม่ต้องขยับมันไปไหนค่ะทุกคนทุนแค่นี้นะคะจะรอดหรือเปล่าไม่รู้จะตุยก่อนหรือเปล่านะคะอ่ะ10หมุนไปเลยค่ะไปด้วยความเร็วด้วยนะคะอ้าวนิ่งนิ่งเหลือเกิน สาดเกลือมาค่ะทุกคน อ้าวไม่แน่ค่ะยังได้อยู่อ่ะได้อยู่ค่ะทุนไปอยู่นะคะตอนนี้แต่ก็ไม่แน่ค่ะทุกคน bet 1เองนะคะสำหรับตอนนี้นะอ่ะเดี๋ยวขอกดมือค่ะกดมือค่ะ bet 1นะคะทุกคนใจเย็นๆร่มๆนะคะเราต้องค่อยๆนวดนะคะ <laughs> นวดทีละหนึ่งนะคะทุกคนไม่ได้นวดเยอะทุนน้อยนะเบี้ยน้อยหอยน้อยก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคนนะก็ต้องแบบ bet 1ก็พอนะคะ bet มากไม่ได้นะเราต้องเข้าใจว่างบเรามีดอกนี้ช่วยชีวิตนี่นะคนแบบนี้มา6บาท60แบบดีใจเลยค่ะทุกคนขนาดนี้นะก็แบบ bet 1นะคะทุกคนมาขนาดนี้ก็ถือว่าปังนะคะทุกคนนะ ปังสำหรับจ๋าก็คือนี่เพิ่มมาแล้วค่ะทุกคนอย่างน้อยก็ได้ไปต่อนะคะทุกคนออกซิเจนมาพอดีนะคะมาได้นิดนึง6บาทนะอ่ะ1บาทแตกมา ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เอาหวีมาจ้าแม่ อ่ะทุกคนเดี๋ยวจ๋าจะกัดฟันใส่นะคะทุกคนนะ มันจะเป็นอะไรที่เสี่ยงนะคะถ้าไม่เสี่ยงมันก็ไม่เสียวใช่ไหมคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอเสี่ยงหน่อยเป็นขยับเป็น bet 2ในทุน50ค่ะทุกคนกดมือด้วยกดมือด้วยกดมือด้วย ยังไง ป้าบ วูบวับวูบวับเลยวับวับเลยค่ะทุกคนรู้สึกวูบวับเลยรู้สึกวับวับเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอย่านะ โอ้โหทุกคนเหลือ40กว่าแล้วเหลือ40กว่าแล้ว อุ๊ยมาอยู่มาอยู่ แต่บาท ไม่ยังไม่ถึง2บาททุกคน ตอนนี้จ๋าใช้มือกดแบบเก่งเยอะๆเลยนะกลัวจะตุยก่อนนะกลัวจะหมดลมหายใจก่อนทุกคนดูดิ เอาดิ เอาจริงๆเหลือ30กว่าแล้ว อ้าวทุกคนเหลือ30กว่าแล้วนะ เฮ้ย ยังไงเนี่ย อ้าวน้องจ๋าปู่จ๋า มาสิคะเข้าให้หลานหน่อยอุ้ย ดอกนี้ค่ะทุกคนได้อยู่6บาท8บาท40อ่ะยังมีโอกาสยังมีโอกาสนะคะทุกคน ป้าบ มา ตัดสินใจถูกหรือผิดเนี่ย bet 2นะคะไม่แน่ค่ะทุกคนโผล่มาแล้วค่ะทุกคน3ตัวช่วยชีวิตออกซิเจนแบบถังใหญ่ดีใจแบบนี้นะคะแต่ยังไม่รู้ว่ามันจะแตกหรือเปล่านะแต่ดีใจไว้ก่อนค่ะทุกคนดีใจไว้ก่อนนะคะทุกคนมา มาหูเต็มแผงปึ้งทุกคน แบบเต็มแบบโอ้โหเหลืองอร่ามมาเลยสุดจัดมากให้มันได้แบบนี้ค่ะทุกคนต้องแบบนี้ รางวัลก้อนโตมาแล้วค่ะทุกคนจังหวะนี้ได้สุดๆค่ะทุกคน77ค่ะทุกคนนะ77นี่ถือว่าดีมากๆเลยค่ะทุกคนเรามามีทุนแค่60เองนะคะทุกคน bet 2อยู่นะตอนนี้นะกับมาจองเว2นะคะทุกคนนะ มาค่ะ แตกในค่ะทุกคนเข้าในแบบดีมากค่ะทุกคนอุ้ยดอกนี้เต็มแผงล่อเต็มแข้งไปเลยฟาดมา รางวัลก้อนโตซัดเข้าให้ค่ะทุกคนมาเท่าไหร่210ค่ะทุกคน bet 2มาขนาดนี้สวยงามเอาไปค่ะทุกคนจัดว่าโอ้โหปู่นี่ตอนนี้ล่อมา300กว่าแล้วนะจาก60ค่ะทุกคนกำไรล้นๆมาแล้วตอนนี้ไม่กลัวอะไรแล้วมีออกซิเจนถังใหญ่เข้ามาช่วยชีวิตแล้วนะเดินหน้าต่อสิคะรออะไร เดี๋ยวหมดตรงนี้เพิ่ม bet เลยจ้ะ หมดฟรีนี่เพิ่ม bet เลยค่ะทุนมาขนาดนี้แล้วกำไรมาขนาดนี้แล้วนะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นค่ะ ดอกนี้ค่ะทุกคนจัดมาอีก ต่ออีกโอ้โหวายเรียงแถวโอ้ยแม่สวยงามจริงๆค่ะทุกคนมาล่อเต็มมา107ค่ะทุกคน มาต่อเนื่องค่ะทุกคนนะโอ้โหเข้าฟรีรอบนี้แบบช่วยจริงๆค่ะถังออกซิเจนไม่ใช่แบบถังเล็กๆนะคะทุกคนเห็นไหมแบบมาตามรถคอนเทนเนอร์นะคะถังขนาดนั้นเลยนะคะทุกคนนะ แบบใช้เป็นปีไม่เป็นไรนะ ออกซิเจนมีอยู่เป็นปีอะแบบนั้นเลยค่ะทุกคน ไปค่ะเหลืออีก2หมุน ไปอีกหมุนเดียวครับตอนนี้ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากแล้วเราได้เดินหน้าค่ะทุกคนไปเงินรวมมาค่ะทุกคนมัดรวมมาวันนี้ดอกนี้โอ้โห419เลยเหรอโอ้ยสุดจัดอยู่นะ อ่ะทุกคนดูนะตอนนี้455นะแต่เรา จะให้มันไปเร็วนะเหมือนมันจะเริ่มมาดีเอาไปเลยค่ะทุกคน bet 5ไป bet 5ไป bet 5แล้ว auto 10ไป auto 10ไปเลยค่ะ bet 5หมุน auto 10ไปเลย อย่าได้ไปหยองมัน มาดีแล้วแหละเริ่มจะเข้าแล้วจ๋าว่ามันเริ่มมาแล้วนะ มาค่ะทุกคนจัดหนักอุ๊ยเข้าฟรีอีกแล้วจ๋าบอกแล้วโอ้ดีนะที่เพิ่ม bet เป็น bet 5นะคะทุกคนบอกแล้วมีลางสังหรณ์นะคะว่าเริ่มจะมาแล้วนะมา bet 5ค่ะทุกคนอุ๊ย เข้าฟรีค่ะทุกคนดอกนี้มาขอแบบบึ้มบัมบึ้มบัมสำเร็จต้องแบบโอ้ทุกคนเห็นวายไหมวายมาดอกนี้ซัดมาหน่อย วายเข้าแต่ไม่ มาเรื่อยๆค่ะแตกน้อยแต่ไม่เป็นไรอุ้ยฟรีในฟรีนะไหมเนี่ยทุกคนเห็นเหมือนจ๋าไหมฟรีในฟรีจ้ะแม่ ฟรีในฟรีเงินตอนนี้มา215ค่ะทุกคนบวกมาแล้วก็ได้ฟรีในฟรีมาอีกนะใช่ไหมได้ฟรีมาอีกตอน19หมุนค่ะยาวไปยาวไปเลยค่ะทุกคนจัดหนักๆจัดนัวๆแบบนี้เลยโอ้โห โอ้โหมาจองเอ้ยวันนี้ค่ะทุกคนสุดจริงๆนะคะทุน60ปังปังสุดจัดเลยมา เฮ้ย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  มาโอ้โหแตกให้เยอะๆหน่อยค่ะคุณแม่คุณปู่ขา ไม่ให้ฟรีแต่มาแตกกระปิดกระปอยก็ไม่ใช่นะ หวังไว้เยอะนะหวังไว้เยอะนะมาเนี่ยกระปิดกระปอย50แต่ก็ยังดีที่เขาแตกนะยังไงก็กำไรนะคะทุกคนจาก60กระโดดมาขนาดนี้ถือว่าปังสุดๆนะคะเอาไปต่อ โอ้ จุกไหมไม่จุกค่ะทุกคนมันไม่หนักเท่าไหร่นะขอแบบเต็มแผงอ่ะจ๋าอยากแบบเต็มแผงคูณ10อย่างเงี้ยค่ะทุกคนไปอุ้ยให้มันต่อเนื่อง ต่อเนื่องมาอุ้ยคูณ6แล้วคราวนี้คูณ10คูณ10นิดเดียวนะคูณ10คูณ10ไม่ปังนะคะทุกคนอยากให้มันเต็มหน้าค่ะทุกคน แต่ก็ได้อยู่188ค่ะทุกคนนะไม่ใช่สิอุ้ย118นะคะทุกคนนะตาลายอยากได้เยอะตาลายอยากได้เยอะ ไปไปไป มาอีกมาอีกดีเข้าอีกดี ขอหน่อยปู่ มาคูณ6ไม่ต่อนะคะยังไม่ต่ออีก ขอแบบต่อค่ะทุกคนต่อ แบบแต่ต่อเนื่องอ่ะชอบแบบต่อเนื่องอ่ะไม่ชอบแบบหยุดกักกักอ่ะ ไปหน่อย อีก7หมุน บึมบัมหน่อยบึมบัมไหมแม่ อีก6ค่ะอีก6อีก6หมุน มา ไม่ต่ออีก อีก5ค่ะทุกคน5หมุน5หมุน แต่นี่มันต้องแตกแบบต่อเนื่องนะแตกต่อเนื่องแล้วมันจะแบบได้คูณ10มันจะเยอะนี่ดอกนี้ดอกนี้คูณ10งัดเต็มข้อมาไหมเท่าไหร่คะทุกคนดอกนี้มาโอ้โห548นะ สวยงามค่ะทุกคนสำหรับทุนของเราแค่60นะคะทุกคนนะมาถึง 1,500 แล้วนะคะตอนนี้ก็ถือว่าปังแล้วนะจ๊ะทุกคนนะโอ้ยกำไรอื้อแล้วนะคะทุกคนนะกำไรเกินคาดแล้วนะคะทุกคนนะสวยงามอยู่สวยสวยจัดๆเลยนะคะมา ไป ยังไงส่งท้ายส่งท้ายหน่อยส่งท้ายส่งท้ายมาจัดมาโอ้โหปังปังปังไหม จัดส่งท้ายมา ข้างในยับยับมาเลยโอ้โหส่งท้ายไม่พอค่ะทุกคนไม่ได้ออกค่ะทุกคนเข้าฟรีอีกค่ะทุกคนเข้าฟรีต่อเนื่องอีกแล้วค่ะทุกคน มาฟรีอีกแล้วค่ะทุกคนนะ อะไรคะทุกคน เกิดอะไรขึ้นคะบั๊กแน่เลยหรือว่าบั๊กเกมมันวนลูปหรือเปล่าไม่ใช่นะคะทุกคนนะมันก็ไม่ใช่หน้าเดิมนะ มา292นะคะทุกคน มาแต่มันก็โอเคดีกับเรานะคะทุกคนแต่มันก็เปลี่ยนมาอยู่นะแต่ก็ดีกับเราค่ะถ้าเป็นแบบนี้เราก็หวังไว้นะคะหวังว่าเราจะแตกนะคะทุกคนแตกนะคะทุกคนเข้าฟรีให้ก็ต้องแตกด้วยนะจ๊ะ คุณปู่นะคุณปู่ก็ต้องแตกให้เนาะให้หลานด้วยนะให้จ๋าด้วยนะ มาค่ะทุกคน อุ๊ยเต็มหน้าดอกนี้ทุกคนต่อไหมต่อนะคูณ6แล้วก็ต้องมาคูณ10คูณ10นิดนึงค่ะทุกคนโอ้โหมาเท่าไหร่คะคูณ10 129เองนะคะ ทุกคนนะอ่ะไม่บึมบัมนะคะ ทุกคนแต่มาเข้าฟรีเฉยๆนะฟรีแต่ก็เหมือนสมทบมาให้นะก็ยังดีค่ะทุกคนแตกมาให้อยู่นะ มา ขอมาคูณ6แล้วคูณ6ไม่มาค่ะทุกคน อ่ะตอนนี้ก็ 2,000 แล้วจาก 60 นะคะ ถือว่าปังมากๆนะคะ วันนี้ไปต่ออีก3หมุนอีก3หมุน พึบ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  อัดเข้ามา อ่ะทุกคนขนาดเข้าฟรีในฟรีรอบนี้นะยังไม่เท่าไหร่นะคะ ทุกคนนะเหมือนแบบว่าจะเริ่ม down นะคะ ทุกคนนะเริ่ม drop แล้วนะเอาดูทรงนะ วันนี้นะดูทรงแบบเริ่ม drop แล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่ามา drop ตอนนี้จ๋าก็รู้ตัวแล้วนะคะ ทุกคนนะจ๋ารู้ตัวแล้วไม่อยู่ให้คุณรูดหรอกไม่อยู่ให้ปู่รูดหรอกนะคะ ทุกคนอ้าวไม่แน่ มันอาจจะยังไม่ drop ไม่ drop drop จริงค่ะทุกคนนะมาไม่ต่อเนื่องนะหมดแล้วค่ะทุกคนนะฟรีในฟรีนะคะเท่าไหร่เนี่ยค่ะทุกคนโอ้1,632ค่ะทุกคนนะ มารับรางวัลกันเลยนะคะ จากทุน60ค่ะทุกคน จากทุน 60 มาขนาดนี้นะ เดี๋ยวหมดหมุนตรงนี้แล้ว auto ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจะแยกย้ายนะคะ ทุน 60 มาที่ 2,000 กว่านะ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะ ทุกคนนะ วันนี้นะคะ ทุกคนยังไงก็กดติดตามกันไว้ด้วย ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ยังไงผ่านมาเจออย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า